ต้องแยกช่วยไหม
มันมีน้ำมันไหม
ยังไม่ออกเลยยังไม่ออกจากตรงนี้เลย
เป็นตัวหยุดกันแล้ว ปวดขวัญ
ตอนแรกน้ำมันมันหมดนี่
ใช่
แล้วก็ แยกไม่ขึ้นเลย
มันทึดๆพี่ก็เลยดับเครื่องไว้ แล้วก็ขึ้นมาแยก
ดูว่ามันจะออกหรือเปล่า
มีน้ำมันไหมมองไปอ่ะ
ยังยังไม่มาเลย แต่มันก็ดูดดูดอยู่นะ ดันดันดูดดูดอยู่ ดูดดูดอยู่ นี่ครับตอนนี้จานออสก็ยังแยกอยู่นะพี่น้อง ตอนนี้ก็ยังสตาร์ทไม่ติด ไม่ฝืดไม่แน่นอะไรเลยนี่
อืม มันไม่มีน้ำมันมา
มันต้องสตาร์ทช่วยไหม แล้วก็แยกด้วย
น้ำมันมันยังไม่อยู่ในกรอง
ใช่ไหม วันนี้จานออดก็ทำงานคนเดียวนะทำคนเดียวเลยครับ แยกไม่ขึ้นเลยนะพี่น้อง
พี่รู้ขึ้นนะ
ปิดรัวเลยเนาะ
อืม เฮ้ย สายไม่กลับ สายหาหิวไรเยอะแยะเลยเนี่ย
ให้แกเติมพลังก่อนครับพี่น้อง มันยังไม่มาเลย น้ำมันยังไม่มา
หมดแล้วนะ ด่าแมวใบเสือเตอะ
ร้อนแล้ว
นี่มันมา นี่มันมา
คำนวณก่อน
นี่ เข้าแยก มันได้ใช้ไหมเนี่ยน้ำมันเนี่ย
มีมาไหม
ตัวนี้ต้องเปิดตัวแยกดิ
เอ้า มาแต่ไหนจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้มาแต่ใส่
มาแต่ไป ใส่บาตรเทโวค่ะ
โอ้โหใส่ดวาดเทโบ
หรือมาแต่ไป มันมาแต่ไปดิน ยี่เนา นี่มาแต่ไปตี
มาแต่
ไหนถ่ายคู่รูปคู่จัดออนหน่อยสิ อ้าว
หนู
เอาไปให้ประพัด
ดูครับท่าถ่ายรูปอื่น <laughs> ตอนนี้จารอดหัวร้อนแล้ว
หัวร้อน
บรรยากาศก็ร้อน
เธอมาทำให้ฉันหัวร้อน ไม่เคยเป็นมาก่อน อันนี้ จะทำอะไร
ขุดดินขาย ถ้าแกไม่อยู่ขุดดินขายหมดเลย
ตะเกียบมาอยู่ ยี สตาร์ทไม่ติดเลยเรา เจอปัญหาแล้ว ตรวจสอบวนไป
อืม
รถเกี่ยวก็ยังไม่เสร็จนะ
จังหวะนี้
ยังครับ
ยัง
โอ้เกี่ยวก็ยังไม่เสร็จ
ตอนนี้อาจารย์ออดมา ลูกรังก่อน
ใช่
งานเยอะครับอาจารย์ออด
ทั้งวันแล้วครับ สายไม่ได้ตักวันนี้
อืม
รถสตาร์ทมันติดสามคันสี่คันรออยู่ ตายเถอะเราวิ่ง
ต้องเรียกว่าช่างออดนะ
หลายคันแท้
ช่างออด
งานเยอะครับ
ซ่อมอย่างเดียวครับช่วงนี้
วันนี้ทำคนเดียวนะ ลูกน้องลูกมือไม่เห็นมา
เอาเสื้อกันหนาวก่อน
น้องพาเท่าแก
โอ้
ไปขอนแก่น
โอ้ คนแก่น น้ำตาลนี่เอง
นี่ครับ ดูดเลยบตะกี้ เต็มปากบ่
เต็มปากเลย
เต็มปากเลย ต้องดูดเอาครับ
แสบแสบ
เรียบร้อย
ติดแน่นอนวันนี้
มาแล้ว
อะไรหก
เต็มสายเลย
ไปคืนแล้ว
น้ำมันน้ำมัน เนาะ
มันไปคืนแล้ว
ไปขึ้นแล้ว
เจ้าต้องเอาแฟบบ้วนปากเลย
ได้ไหม
แล้วก็หาย
มันไปแล้ว
ไปแล้วกลับมาคืนด้วยนะ
นี่ก็เอาเวนใส่น้ำกันดีวะไม่เลยเนาะ
ไม่แล้วเนาะ อุ้ย
ดูดครับ
เต็มปากเลย
เต็มปากเลย
อร่อย
อร่อย อะไรหก
แยกแยกไม่ขึ้นไง จานอดเลยดูดเลย
เมาทูเมา
มาถูก
มาถูเมาอีดูน้ำลายอื่นนี่เหรออือน่าเกลียด
เมาทูเมา
น้ำลายฟูปากเลยนะ น้ำลายเยิ้มเลยครับ
โอ้ยถึงเหงื่อถึงน้ำลาย
พี่แซมมาอะไรยังคะ
มานานแล้วจ้ะ ตั้งแต่หกโมง
ตั้งแต่หกโมง
เออมาแต่หกโมงเลย
อะไรต่อ
อืม
ยี่
ไปล่องเมืองเจ้า
นี่สายกลับ ทำไมสายกลับมันอยู่กับสายเนี่ยงงเว้ย
เอาไงดีทุกคน
นี่สายกลับ
เกิดอะไรขึ้นนี่
ดูดีแล้ว
เมาส์ทูเมาส์
ดูดอย่างเดียวเลยจานอดเนี่ย
อร่อย
อร่อย ไม่ใช่โกโก้ด้วย
ไม่ใช่โกโก้นะคะ เอสโคล่า
ตอนนี้ก็ ยังไม่ได้นะพี่น้องฮะ
ไม่มีพิตตี้มากางร่มให้เลยเนี่ย
โอ้พี่
โอ้
โอ้พี่ตี้
พี่ตี้แต่ไง
ยังไม่ได้
ไปไรเดี๋ยวดำ
เดี๋ยวดำ
ดำลูกเจน
นี่ครับดูดอย่างเดียวเลย เอาวันนี้ไม่ได้ไปเรียนนี่
วันนี้วันเสาร์ค่ะ
วันเสาร์ค่ะ โอ้ใส่บาตรแล้วก็รีบมาเลยนะ
ใช่
จะไปไหนต่อเนี่ย นะ
จะเป็นในต่อ
อ่าไม่ต้องมอบบอกถามคุณพ่อไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
จะไปจะไปหาหัวหน้าจรยต่อ
อยู่อยู่ไหนข้างหน้าจออยู่ไหน
หัวหน้าจรยใส่เนาะ
ฮะ
จะไปตามหานั่นแหละเมื่อวานก็ตามหาไม่เจออ้อมทั่วประเทศแล้วเนี่ย
ใช่ไหม
<laughs> อ้อมทั่วบ้านกวดก็ไม่เห็น
เมื่อวานนะ
ใช่ค่ะเมื่อวานหาไม่เจอเลย
โอ้โห
อ่ะดูดึงละ เป่าเป่า เราไม่เป่า ตันมา
เสียงดี เอาแวนพอใช้เนาะบัดนี้
นี่ครับ ไม่ออกแล้ว
อยู่ข้างบนนี้หรือเปล่าวางไว้นะ
ห่วย
ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กด
มันติด
ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ